แท้เดนมาแล้วจ้า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับฝนนะคะ เซลฝนจากอิเซกิพัทลุงนะคะ วันนี้ฝนจะพาไปดูรถไถแทรกเตอร์อิเซกิและอุปกรณ์ค่ะ ไปดูกันเลย อยู่กันที่โชว์รูมปิ่นทองแทรกเตอร์นะคะ เดี๋ยวฝนจะพาไปดูสองรุ่นยอดฮิตของอิเซกิเลยนะคะ ตอนนี้จะเป็น อิเซกิ เอ็น ที ห้าสี่สอง นะคะ เอ็น ที ห้าสี่สอง สี่สิบสอง แรงม้านะคะ ตัวนี้แรงเต็มรอบไม่ตกแน่นอนเลยค่ะ ดูจาก body แล้วก็เกินร้อยเลยนะคะ body ทั้งสวยสีแจ่มนะคะ สีชัดสีเด่นมาก ส่วนตัวนี้นะคะ รุ่นนี้จะเป็น เอ็น ที ห้าห้าสี่ นะคะ ห้าสิบสี่ แรงม้า แรงเต็มเหมือนกันนะคะ รอบไม่ตกนะคะ มาดู body กันเลยจ้า เดี๋ยวเรามาดูข้อดีและจุดเด่นที่ครองใจลูกค้ากันเลยนะคะ ของสองรุ่นนี้ เครื่องยนต์แรงสุดทำงานได้อย่างไม่สะดุดเลยจ้า มีแปดเกียร์เดินหน้า แปดเกียร์ถอยหลังเลยนะคะ จะมียางขนาดใหญ่ตะกุยดินได้ดีเลยค่ะสำหรับสองรุ่นนี้ มาพร้อมกับแขนยกแบบก้ามปูรับน้ำหนักได้ดีมาก และก็มีเพลาหน้าที่ขนาดใหญ่มากนะคะ ต่อไปมาดูอุปกรณ์กันเลยจ้า หลักๆเลยนะคะ ก็จะมีใบมีดดันหน้า ผานพรวนดิน เครื่องตัดหญ้า แล้วก็โรตารี่ค่ะ มีหลายขนาดให้เลือกตามความเหมาะสมเลยค่ะ ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เดี๋ยวฝนจะพาไปดูการใช้งานกันดีกว่า อือหือ แรงดีแรงจัดใบมีดคม พร้อมถล่มทั้งงานนางานไร่เลยใช่ไหมคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อฝนได้โดยตรงเลยเนาะ พร้อมดันมากค่ะ ออกรถกับอิเซกิไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ ดาวต่ำผ่อนสบาย ไฟแนนซ์ผ่านง่ายนะคะ ช่วยดาวสูงถึง ห้าหมื่น เลยค่ะ แบบนี้ต้องรีบจองแล้วแหละ
ศูนย์เขาก็ดีสร้างเขาก็ดี
คุณภาพเน้นๆการันตีจากน้ำเสียงของผู้ใช้จริงเลยจ้า
บริการดีอยู่ ว่าว่าแต่โทรบอกเขาเขาก็มาปั๊บไถไร่เบิกป่า ดันป่า เพื่อที่เฮ็ดไอ้สวนปลูกมันแห้งดี มันทำสวนมันโอเคอยู่ ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนฮอดหกโมง บางเทื่อก็สองทุ่ม บ่เป็นหยัง มันก็คุ้มค่ามันเพราะว่ามันแห้งกว่ากัน คือตามกำลังของเขาหมู่ที่ของที่เคยเอามาใส่ มันไถไถเขาบ่เลิก การการปลูกเขาก็บ่ได้ผล ถ้าเขาไถควนลงเลิก มันก็ได้ผล ได้ผลดีกว่ากันดินมันก็ซุยกว่ากันย่ำเก็บ
วันนี้อยู่กับฝนจนมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ
ไถรอบรอบสองรอบสามมันก็แตกดีกว่ากันแล้วก็การปลูกมันก็ดินมันควนดีกว่ากัน
ติดต่อฝนกันมาได้เลยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย